ตกใจครับ <laughs> แต่คือแบบตกใจมากเลยอ่ะ ก็หวังว่าผมทำให้ทุกคนภูมิใจนะครับทรายก็ตั้งใจทำงานทุกชิ้น แล้วก็ เหมือนก็พยายามเหยียบเข้าไปในบทบาทที่เราเป็นตัวแทนของเสียงทะเลให้อ่ะครับ เลย ก็หวังว่าทุกอย่างดูดีแล้วโอเคครับ
เป็นไงด้วย
ใช่ครับคือทรายพยายามจะ เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใส่ชุดนี้มันรู้สึกว่าเป็นตัวเองอะคือ มันก็มีความเป็นนักว่ายน้ำอยู่ในตัว ยิ่งเดินเท้าเปล่าคือสิ่งที่ทรายชอบมากครับ แล้วผู้จัดรายการก็คือแบบโชว์เขาก็ไม่ได้ต้องการให้เราใส่รองเท้าเลยครับเพราะลุคของเราส่วนใหญ่ก็คือไม่ใส่รองเท้า แล้วก็ตอนที่เรารวมชุดเราก็อยากให้มันดูเหมือนแบบ นักสู้แบบหนึ่งไม่อยากให้ดูหวานเกินไปอะครับ เลยใช่ครับ
แต่ถ้าปกติ
มันต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างพอมันเดินแล้วคนกรี๊ดเห็นแล้วเขินด้วย
เขินนะเขินตอนนี้ก็เขินแต่คือแบบรู้ว่าสร้อยมันสวยเลยเราอยากแบบ
อยากมาใส่ชุดนี้เมื่อกี้เจ้าของ
เราแค่คิดคำว่าเหมือนคล้ายๆ เจ้าชายโบราณ เจ้าชายทะเลอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ คนที่สู้รบเพื่อประเทศชาติ
อย่างตอนสุดท้ายที่เราสะบัดชุดจริงๆมันมีการซ้อมมาก่อนหรือว่า
ใช่ ไม่ครับผมแค่คิดขายชุดให้มันสวยอะครับเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วเราก็ต้องใช้อะไรให้มันดูแบบมันมีเอกลักษณ์มีตัวตนครับ <laughs> ก็หวังว่าผมจะ energy ที่ผมมีตอนเนี้ยมันก็ไม่ต่างกับตอนที่ผมไปตักเตือนนักท่องเที่ยวแหละ มันคือการแบบ ภูมิใจในความเป็นไทยอะครับ ใช่ครับ
แต่ว่า
แน่นอนครับทรายหวังว่าการที่ทรายปรากฏตัววันเนี้ยมันเป็นตัวเตือนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่มันยั่งยืน เพราะถ้าเกิดภาคใต้ไม่มีทรัพยากรทะเลที่สวยงามอ่ะภาคใต้ไม่มีอะไรเลยครับเลยนี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะผูกโยงด้วยการที่เรา ยอมมาเดินแบบในงานนี้ครับ ก็มันดีอะครับ
เห็นเราไม่กล้า
การตอนนี้การหาแฟนมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับเพราะว่าแบบเรามีคนจับตามองตลอดเวลาครับ
ทำไม
<laughs> ไม่มีใครกล้ามาคุยกับเราหรอกครับ
แล้วเราเริ่มหายังเริ่มหายัง
เริ่มหยอดบ้างอะครับแต่คือเราก็รอดูว่าแบบ คนรอบข้างคิดยังไง เราก็ต้องให้เขาไกล่เกลี่ยมาก่อนครับ
แต่จริง
ใช่ครับ แต่เรากำลังหาเพชรไม่ใช่พลอยอะครับ
อ่า
เราชอบเพชรที่มันแหลมๆฮะ
อะไรแหลม
เพชรที่แหลมอะฮะเรา คือยังไงถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนกับใครมันต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ
อ่า
แล้วเป็นคนที่ มีผลงานที่ช่วย คนไทยครับคือเพราะทรายเป็นคนที่รู้สึกว่าเรารับใช้ประเทศมาเยอะเลยรู้สึกว่าคนที่เป็นคู่เราก็ต้องเหมาะ แล้วมีทัศนคติที่คิดถึงคนอื่นเหมือนกันนะครับ มีครับแต่ผม คือแต่ผมก็ไม่ค่อยแบบอ่านมันไม่
ไม่ค่อยตอบ
คือผม ถ้าเกิดคนหยอดอะไรมาผมรับไม่ค่อยเป็นอ่ะเพราะไม่รู้จะพูดอะไรต่ออ่ะใช่ไม่ค่อยทันแล้วผมก็จะชวนคุยเรื่องซีเรียสอย่างเดียวอ่ะเหมือนเขาบอกว่าเขาไล่พ่อออกจากบ้านแล้วเพราะว่าเขาอยากให้เราเป็นพ่อเขาแทนครับ
ไม่ทันมุกไม่ทันเหรอ อ้าว
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบนี่ไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับสังคมเราไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกกันครับเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อใครครับไม่ครับเราจะดูกับจากการกระทำมากกว่าคำพูดอะครับ ใช่แล้วยังไม่มีการกระทำไหนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นคนที่น่าทึ่งครับ เลยเราก็จะเรายอมที่จะโสดแทนที่จะเหงาบางทีถ้าเกิดเราเป็นแฟนกับคนที่ เขาไม่ได้รักเราจริงอ่ะเราจะกลับรู้สึกเหงามากกว่าอีก
อ่ะ
เราโอเคที่จะอยู่คนเดียวครับเรามีคนที่เรารักเยอะ
หมายถึงเหงาเราจะมีวิธีคลายเหงายังไงอ่ะ
ดูหนัง
ไม่
ไม่
วิธีเหงาของเรา
ว่ายน้ำครับ
ก็คือไปออกทางนั้น
ออกกำลังกายอยู่กับเพื่อนอะไรแบบนั้นนะครับผมแค่คิดว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่สนใจในการหาแฟนอยู่แล้วอ่ะ แต่ละงานที่ผมทำอ่ะมันเป็นงานที่แบบ คือการที่เราจะรักทรัพยากรมันเหมือนรักบุคคลคนหนึ่งเลยอะฮะเลยมันก็ใช้เวลามันใช้แรงแล้วมันใช้จิตใจทั้งหมดฮะ
ไม่
เลยจริงๆเราไม่ได้มีพื้นที่ว่างให้กับคน
ไม่ไง
เขาก็น่าจะต้องเป็น คือทะเลทำให้ทรายรู้สึกอิสระใช่ไหมครับ ทรายต้องหาคนที่มันทำให้ทรายรู้สึกผ่อนคลายอิสระแบบนั้นน่ะ
เออ
ซึ่งทรายยังไม่เคยเห็นบุคคลคนไหนที่ มีความรู้สึกเหมือนเขาเป็นทะเลในบุคคลคนหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับ
คือตั้งแต่
ก็ฝากด้วยครับคือไม่ว่าผมจะทำยังไงผมก็ยินดีรับใช้ชาติเสมอครับแล้วก็หวังว่าจะเจอคู่ที่ดีแล้วก็คู่ควรกับทรายครับ ใช่ครับไม่จำกัดว่ามาจากที่ไหนเราขอให้เป็นคนดีครับ เขาเป็นมาหมี่ครับ
อยากขอบคุณอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณนะครับที่มาแล้วก็เรา เดี๋ยวเราจะมีคุยกันอีกนะครับแต่คือโอ๊ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ก็เรา
หลุดหมดเลย เป็นไมค์ทีมงานด้วย
ขอบคุณแฟนทุกคนที่มาเชียร์นะครับทรายไม่สามารถทำสิ่งที่ทรายทำได้ถ้าเกิดไม่มีคนที่เห็นคุณค่าของตัวทรายครับก็ฝากดูรายการตีท้ายครัวด้วยครับวันอาทิตย์นี้ครับ ครับ